ยินดีต้อนรับสู่โลก3มิติที่แท้จริงจาก LG LG CINEMA 3D ใช้เทคโนโลยี Film Patterned Retarder หรือ FPR ให้ภาพ3มิติที่สบายตากว่า เมื่อเทียบกับระบบ3มิติทั่วไปอย่าง Shutter Glasses ภาพที่ได้จะมาจากการสลับเปิดปิดภาพบริเวณเลนส์ของแว่นไปมาด้วยความเร็วสูงทำให้เกิดภาพกระพริบ ปวดหัวและเมื่อยตาเมื่อรับชมเป็นเวลานาน แต่แว่น3มิติของ FPR จะเปิดรับภาพอยู่ตลอด จึงไม่เกิดภาพกระพริบ ให้การรับชมที่สบายตากว่า ระบบ3มิติทั่วไปอย่าง Shutter Glasses ใช้แว่นเลนส์ Liquid Crystal ซึ่งกระจายแสงได้น้อยทำให้ต้องใช้สายตามากในการดู แต่ถ้าเป็น LG CINEMA 3D แว่นจะกระจายแสงได้มาก แสงจึงทะลุผ่านได้ดีกว่าทำให้ภาพที่รับชมสว่างกว่า 2-3 เท่า แว่นของระบบ3มิติทั่วไปต้องใช้แบตเตอรี่ทำให้หนักสวมใส่ไม่สบาย แต่แว่น3มิติระบบ CINEMA 3D จะเบากว่า เพราะไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ทั้งยังมีเลนส์แบบตัวคลิป จึงสามารถคลิปติดแว่นสายตาได้ และสามารถเป็นแว่นกันแดดได้ในตัว อย่างที่บอกไปแล้วว่าระบบ3มิติทั่วไปจะส่งภาพสลับซ้ายขวาด้วยความเร็ว บางครั้งจึงเกิดภาพเหลื่อมซ้อนที่เรียกว่า cross talk แต่ระบบ3มิติแบบ CINEMA 3D จะรับส่งภาพด้วยวิธีใกล้เคียงกับการรับภาพตามธรรมชาติของสายตาเรา ภาพที่เห็นจึงชัดเจนมีมิติ จึงไม่ทำให้ปวดตา จุดแข็งที่สำคัญและแตกต่างคือ คุณภาพภาพแบบ 240 เฮิรตซ์ ระบบ3มิติทั่วไปจะแทรกเฟรมดำคั่นระหว่างการสลับภาพซ้ายขวา เพื่อลดปัญหาภาพเหลื่อมซ้อน ทำให้ความเร็วภาพลดลงเหลือเพียง 60 เฟรมต่อวินาที แต่ระบบ 3 มิติแบบ FPR ให้ภาพ 240 เฟรมต่อวินาที ซึ่งเร็วกว่าถึง 4 เท่า ทำให้ได้ภาพคมชัด ไม่เบลอ นี่จึงเป็นที่มาของคำว่า True 240 Hz 3D ระบบ 3 มิติแบบ Cinema 3D จึงเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีอนาคตที่ปฏิวัติการรับชมทีวี 3 มิติอย่างแท้จริง เพราะไม่เพียงให้ภาพ 3 มิติคุณภาพสูง แต่ยังให้ความสำคัญกับการถนอมสายตาผู้ชมด้วย นี่คือเทคโนโลยีภาพ 3 มิติที่เราภูมิใจนำเสนอ Cinema 3D จาก LG